สวัสดีค่ะ มาชวนทุกท่านทำกระทงใบตอง ลวดลายทำง่ายๆค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำต้นกล้วยที่ตัดแล้วนะคะ เป็นท่อนแบบนี้ค่ะ เอามาวางใส่ใบตองที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ให้หุ้มตรงต้นกล้วยที่เราตัดมาค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาตะปูเข็มค่ะ มาปักนะคะ เพื่อที่จะให้ยึดติดกับใบตองค่ะ ปักลงไปเลยค่ะ ประมาณ 3-4 จุดก็ได้นะคะ เพื่อให้แข็งแรงค่ะ ก็จะวนปักไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือข้างบนเราจะตัดออกสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ดูยาวเกินไปค่ะ แม่นางก็จะตัดรอบเลยนะคะ ตัดออกไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เราจะห่อให้ดูสวยงามนะคะ จับตั้งขึ้นค่ะ แล้วก็ค่อยๆพับลงมาตรงกลางค่ะ ใช้ตะปูเข็มนะคะ จิ้มปักลงไปให้ยึดติดเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พับลงไปแบบนี้เลยนะคะ พับซ้อนทับใบตองลงไปเลยค่ะ เอาตะปูเข็มปิดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ต้นกล้วยที่ห่อเรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านล่างก็ใช้ใบตองค่ะ เอามาทับเหมือนกันนะคะ ปิดทับ ใช้ตะปูเข็มค่ะ จิ้มปักยึดไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกมาเลยค่ะ ค่อยๆเล็มตัดออกนะคะ ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ แม่นางจะติดตะปูเข็มนิดนึงค่ะ เพื่อยึดไว้ให้แข็งแรงค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาประกอบในส่วนของกลีบกระทงกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกลีบกระทงด้วยกันเลยค่ะ ส่วนของกลีบกระทงวันนี้ก็จะทำง่ายๆนะคะ ใช้ใบกล้วยค่ะ ตัดให้ได้ความกว้าง 1 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งค่ะ เราตัดไว้หลายๆชิ้นนะคะ เริ่มด้วยการพับลงมาแบบนี้เลยค่ะ ให้ตรงปลายนั้นแหลมลักษณะเป็นกลวยนะคะ นี่ค่ะ ให้ใบตองไขว้กันแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาวาง คว่ำลงไปนะคะ ใช้ตะปูเข็มค่ะ ค่อยๆปักอย่างระมัดระวังนะคะ ชิ้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ พับไขว้กันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาวางลงไปด้านข้างให้ชิดๆกันเลยนะคะ ใช้ตะปูเข็มค่ะ ปักจิ้มลงไปเหมือนกันค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปจนรอบ ในส่วนของแถวแรกนะคะ ได้ในส่วนของแถวแรกมาแล้วค่ะ ต่อไปเราจะทำในแถวที่2นะคะ ก็คือชั้นที่อยู่ด้านในค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับไขว้แล้วก็เอาวางสลับ กับ2กลีบแรกนะคะ ให้อยู่สลับสับวางกันค่ะ นี่ค่ะ ทำไขว้กันแบบนี้แล้วก็เอาวาง ค่ะ ให้ชิดกันเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำให้รอบในส่วนของแถวที่2เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะในแถวที่2นี่เลยค่ะ เราก็จะวางไปแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำอีกแถวหนึ่งค่ะ รอบที่3นะคะ ส่วนรอบที่3นี้จะพลิกอีกคนละลวดลายนะคะ ใช้ด้านท้องใบค่ะ ซึ่งมีลักษณะเป็นสีเขียวอมเทานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับไขว้กัน แล้วก็เอาวางลงไปเลยค่ะ ใช้ตะปูเข็ม ปักจิ้มลงไปอย่างระมัดระวังนะคะ ถ้ากลัวเจ็บมืออาจจะใช้เป็นไม้หรือว่าวัสดุชนิดอื่นมากดลงแทนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ วางซ้อนกันไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จในแถวที่3กันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะในแถวที่ 3 ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ปักธูปเทียนลงไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะประดับตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ เพื่อนๆมีดอกไม้อะไรที่สวยงาม ก็เอานำมาประดับตกแต่งได้นะคะ นี่ก็จะเป็นดอกโป๊ยเซียนค่ะ เป็นไม้มงคลที่หาได้ง่ายๆในบ้านนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จัดแต่งให้เรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับกระทงใบตองลวดลายง่ายๆเก๋ๆของเราเลยค่ะ เอาไว้ลอยในวัน Loy Krathong กันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวัน Loy Krathong ค่ะ